เนี่ย
อ่ะกินข้าวใหญ่
แล้ว
กินแล้วอะไรฉัน
กินแล้วก็ไหนคุณจะข้าวนี่โอ้ หลงลืมละเดนี่
อ่ะ รอบนะ
อะไร
เป่าแล้ว
เป่าดิเออยายก็เป่าดิเออ
โคตรก่อนอ่ะอมลูดแล้วก็เป่า
แรงเคี่ยวให้ก่อนนะ ฮะ
นี่เลยยา
แล้วคืนมาละ
ไม่คืนแล้วเดี๋ยวฉันคายให้
เป่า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  หาเม็ดเด้อเอาใส่ปากให้หมดน่ะ
ฮะ
หาเม็ด อย่าบำรุงเด้อ
เย็นยัง
เป่าแล้วก็คือ
เป่าอยู่
เย็น
เออเย็น
นี่ไหมล่ะ
กินหรอก กินเมื่อเจ้าตา
สาวกูจะไปออนออก
เอาแต่ยายก่อนก็ได้
เคี่ยวออกมา เอาออกมา
ขาวเก่ง
เอาแข็งเอาหัวหมอดิ <laughs> ให้กินก่อนเนาะ เอาหัวหมอ เอาแข็งกัน นั่นแหละเด็กเคี่ยวเนาะบำรุงเหงือก เหงือกได้ขยับ
ขายของดีเหมือนกัน
ไม่ดีดอกใหญ่ พอขายได้อยู่ได้ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน
อืม
ตรงเลยยาย ถามว่าได้เก็บไหมมัน ลำบากอยู่ตอนนี้แม่ค้าเยอะ
อืม อย่างนี้จังดี ขายไปหากิน
อืมตกงานกับมาขายของตกงานกับมาขาย
จะหากินได้ก็หาไป
อืมทุกคนเอา ทำอย่างอื่นไม่เป็นเนาะ
เอาแก้ว ยัง ยังกินข้าวกินน้ำบ่ ทำไมไม่เป่าพัดลมขึ้น ขึ้นก้อน
อุ้ย
ขึ้นก้อนก้อนเดี๋ยวทางก่อน
อ่ะ
โอ้
ไม่ไป
ได้กะทิมาด้วยไหมล่ะ รู้ไหมว่ากินอะไรเนี่ย
เอา
กินข้าวใส่อะไร มีอะไรบ้างกินข้าวผัด
นะ อยากขายอะไรเดี๋ยวเอามา
อร่อยไหมเล็กๆอ่อนๆเนี่ย
ข้าวมันแข็งแต่อย่าง
คือนี่ทำไม คนเฒ่าทำไม
มันตาทำไม
มี แต่ละคืนไม่เหมือนกันเลย โอ้
ไม่ได้มา
หืมไม่ไกลหรอก
ลงมาแล้วบอก ดูเหยียบมา
ฮะ
ดูเหยียบมา
หนูเหยียบ <laughs>
หนึ่งก้มมา
คืนแรกเราวิ่งคืนที่สองไม่รู้รับ <laughs> คืนแรกนอนไม่รับ
มาใหม่อ่ะ ทำ
มันมันมันยกมันยกมัน ลอกกันลอกมันติดมันติด มันว่าไหนคนนี้คนนั้นติดแห่งเดียว หนักหลากออก
อันนี้เขาเรียกเต้าหู้ไข่
หลาก
เต้าหู้ไข่
รอ แล้วมันเออ
อันนี้ต้มจืดต้มจืดหมูสับใส่เต้าหู้ไข่ใส่ผักกาดขาวสับ
โอ้ย เจ้า หมาไม่โกยมันมันจะใส่ยังไง ว่าจะใส่จานยัดเลย มาที่สองตัน ตันเก่า
ไอ้แม่ไปบ้านตัวในบ้าน
ไม่ไปหรอกให้ลูก
ตันเก่า
ลูกจะไปกับลูกชายไป
อืม
ให้จบไป อ่ะ อ่ะ
คุณตันออกคุยควรออกกำลังออกนี่เลย เออทางบ้าน
เรามาคนคนไปคนเดียวล่ะ
หืม
อืม ทำไรทำงานกับคนเดียวเลย
โอ้ยเหนียวไหนจะไปกัดมันเปรี้ยวดิ
โอ้ก็มีงานจ้างลูกชายเนาะ
ไม่ไปจากเขาไอ้ไหนข้าง
เดี๋ยวจะทำงานทำนากระจัง
โอ้ ลำบากแย่ ดูทำนี้เลย มันมี
ก่อนเจอทำหน้าไม่มีงานที่ คุยกับใครขางนี้จะหนอง บ้านก็มี บ้านคุยก็มี
อ่าในคนกินค่ะเดี๋ยวสำลักเขา
บ้านเองหากันอยากเลย ไม่ผ่าน
กินยา ใช่หลอดใช่ไหม อืมอ่ะปะ
อืมแก้ว
อ่ะไม่เก็บ
ดูดูอะไรที่มีคนทานอะไรดูอะไร ดูอะไร ดูดูดู เออเออดูหวานนี่ ถ้ามันหมดเต็มตัวมันเลยเนี่ย
ใส่ปาก
ก็มีนะ เก็บพอไปนะแกบอกเอา ปวดเลย
อยากกินข้าวกินผักกิน <coughs> แล้วการบอกในเกมกันที่เรา
ฮะ
บอน
ก่อนนั้นยามตอนเช้า
ค่ะน้ำชา
<coughs>